สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณ ใน หนึ่งถึงยี่สิบแปด กุมภานี้นะคะ ทุกๆราศีอาจารย์ทำไปหลายราศีแล้วเลยไม่กี่ราศีก็เสร็จแล้วอ่ะเรามากันที่ราศีกรกฎค่ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ เป็นการดูดวงแบบทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณค่ะ มากรกฎอ่าถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้ ดูทั้งไทยดูได้ทั้งแบบไทยแบบตะวันตก แบบตะวันตกอาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ คุณไปเปิดดูว่าคุณเกิด วันที่เท่าไหร่อยู่ในราศีอะไรอยู่ในธาตุของอะไรนะจ๊ะ โอเคไหม มากรกฎจ๋าอาจารย์ ชีวิตก็ดูมีความสุขดีนะ <laughs> ชีวิตดูเหมือนสุขๆดิบๆอ่ะ ไพ่ใบแรกเลยเป็นสาม เมนเนจีหลักค่ะเป็นสามถ้วย สามถ้วยมีข่าวดีอะไร มีข่าวดีคนรักเก่ากลับมาไหมมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานหรือเปล่า อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการทำงาน มีอ่าเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ มี มีข่าวดีเล็กๆน้อยๆที่จะเข้ามาโชคลาภก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นโชคลาภในเรื่องของอาหารการกิน มีคนมาเลี้ยงเราอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ช่วงนี้อยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนฝูงก็ดูมีความสุขดี อดีตที่ผ่านมาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงและเกิดการเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลงไปทางไหนบางคนมีมีเกณฑ์ของการจบจากเรื่องบางเรื่องค่ะ จบจากบางสิ่งบางอย่างเริ่มต้นใหม่จากบางสิ่งบางอย่าง ช่วงนี้คุณพยายามมุ่งมั่นทำงานหาเงิน ใช้ชีวิตของคุณหาความสุขใส่ตัวของคุณ ไม่หวาดหวังกับอะไรแล้ว ชีวิตคุณยังดีอยู่นะ มีความรุ่มร่ำรวย มีความร่ำรวยอยู่เงียบๆชีวิตไม่ได้ลำบากค่ะ ชีวิตคุณไม่ได้ลำบากช่วงนี้ แต่ว่ามีความเหงาเป็นเจ้าเรือน มีการตัดสินใจไม่ได้ มีการเปลี่ยนแปลงในบทบาทหน้าที่ของคุณเล็กน้อย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงครั้งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตก็ได้ บางคนเปลี่ยนงานออกจากงานลาออกจากงานเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะจ๊ะ บางคนเลิกกับแฟน ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เช่นเดียวกัน แต่ช่วงนี้คุณเซนซิทีฟสูงมาก อารมณ์ของความเซนซิทีฟอารมณ์ของความ จิตใจไม่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย อารมณ์ไม่คงที่เลยค่ะ ประมาณนั้น อารมณ์สวิงสวายและเปราะบางช่วงเวลาแห่งการเปราะบางในอารมณ์ ในเรื่องที่เกิดขึ้นในหลาย ๆ อย่าง การงานของคุณดีอยู่นะ ไม่ต้องห่วงเรื่องของการทำงาน การเงินก็ยังดี ยกเว้นเรื่องของความรัก บางทีคุณก็คิดว่าคุณจะไปในทิศทางไหน งานการงานการดีแต่ขาดคนช่วยเหลือไหม อาจจะอยากขาดคนช่วยเหลือหรือการที่ หาคนมาช่วยหาลูกน้องมาช่วยหาคนมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความเหน็ดเหนื่อยอยู่นะ อืม การงานก็มีความเหน็ดเหนื่อยอยู่ มีความเครียด มีความเหงา เออ คือชีวิตโดยรวมๆของคุณในเรื่องเงินเรื่องงานไม่ต้องห่วง ห่วงเรื่องจิตใจตัวเอง ห่วงเรื่องความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักค่ะ กรกฎ นะจ๊ะ บางคนอยากจะย้ายงานย้ายการย้ายบ้านย้ายแผนกหรือการ build in บางคนกำลังจะสร้างบ้านสร้างเรือนใหม่หรือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในพื้นที่พื้นเปลี่ยนพื้นนาให้เป็นพื้นไร่อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะบางคนทำงานเกี่ยวกับ ที่ดิน ที่ดินปลูกสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารอารมณ์ประมาณนี้ ความรักในความรักเนี่ยอาจารย์มองเห็นคุณเพิ่งขาดจากใครมามีใครบางคนเดินออกไปจากความสัมพันธ์เกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ ช่วงนี้อย่างที่บอกว่ามีความเหงามีความเงียบมีความว้าเหวมีความกัดกุ้มบางทีก็ไม่รู้ว่าการที่เราเลิกกับใครคนนี้ชีวิตเราอ่ะดำเนินไปได้แหละแต่เพียงแต่ว่าเราจะเราจะทำยังไงต่อไปเรากำลังหาทางออกให้กับชีวิตเราจะทำยังไงให้ชีวิตเรามีความสุขเรียกว่าแบบนั้นหรือหรือกำลังปรับ balance อารมณ์ปรับ balance ความรู้สึกแต่ปรับ balance ยากนะ ไพ่ของ The High Priestess มันขึ้นมาในตำแหน่งแบบนี้เนี่ยคุณใจคุณไม่นิ่งเลย ใจคุณร้อนรนมีความเครียดร้อนรนทุรนทุรายมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยังไม่นิ่งค่ะคุณยังไม่มีสติพอที่จะนิ่งเฉยกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นสิ่งต่างๆที่มันเดินจากไปการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ คุณกำลัง พยายามที่จะนิ่งแต่มันไม่นิ่งเลยอืม บางคนเลิกกันแบบฉับพลันทันด่วนอย่าร้างเลิกราอย่าร้างเดินจากกันไปแต่ถึงกระนั้นก็ตามจริงๆในความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะเลิกหรือไม่เลิกก็ดูแล้วมีค่าเท่ากันค่ะ เพราะว่าในความรู้สึกของคุณก็ไม่ได้ปลอดโปร่งโล่งใจขึ้นเลยยังมีความทุกข์มีความเหงามีความกังวลใจหลายหลายอย่างที่คุณยังปรับ balance ไม่ได้คุณยังทำใจไม่ได้กับเรื่องราวต่างๆมันมีเรื่องเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องของคนอื่นก็ได้บางทีก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเองซะทั้งหมดอาจจะเป็นเรื่องของคนอื่นแล้วก็คุณจะต้องตัดสินใจบางทีคนรอบข้าง นำมาซึ่งการตัดสินใจบางคนกำลังตัดสินใจในเรื่องของเงินก้อนโตๆด้วยล่ะ นะจ๊ะหรือว่าการละล้าละลังการหันหลังไปหันหลังกลับในความสัมพันธ์ มันเหมือนกับว่ามันจบแล้วแล้วเราเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะ อืมมีความเครียดทีเดียวนะ กับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันทำให้คุณหลุดพ้นหรือมันทำให้คุณทุกข์กว่าเดิม อารมณ์นั้นอ่ะ ไปดูกันว่าในคนโสดค่ะ คนโสดจะมีคนเข้ามาไหม คนโสดค่ะ จะมีคนเข้ามาไหม Knight of Pentacles มันมีคนเข้ามานะ แต่คุณไม่เอาหรอก มีคนมาหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นโอกาส มีคนมาชอบแหละ แต่คุณไม่เอา คุณเป็นคนแข็งนะ แรงด้วย ถ้าเข้ามาแล้วฉันไม่สนใจ ฉันไม่ใส่ใจ ฉันก็หมางเมินกับสิ่งที่ใครก็ตามที่จะหยิบยื่นไมตรีให้ ฉันก็หมางเมิน ฉันก็ไม่สนใจเลย คุณเป็นคนตัดสินใจอะไรที่เด็ดเดี่ยว แล้วก็อารมณ์ก็ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกัน ถ้าอะไรที่ไม่ใช่คือไม่ใช่ มีค่ะ แต่ก็ไม่เอา ไม่อยากได้ ไม่เอา เอ่อ อยู่ในอารมณ์ของการที่คุณบางคนอาจจะอยู่กับครอบครัวแล้วมีความสุขดี บางคนเป็นคนรักครอบครัว เพราะฉะนั้นอยู่กับครอบครัวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย นะจ๊ะ อ่ะ มาในคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนขึ้นไหมคะ เป็นเพื่อนกันไปก่อนค่ะ เป็นเพื่อนกันไปก่อน ความรักนี้ยังอีกไกล เราไม่แน่ใจกับคนที่คุยว่าเซนส์ของคุณบอกคุณได้ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ถ้าคุณคิดว่าคุณคุยกับเขาแล้ว เขาไม่ได้จริงใจกับคุณ เชื่อเช่น เชื่อเซนส์ เชื่อจิตสัมผัสของคุณค่ะ อาจจะมีแค่ลักษณะของการเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร แต่ถ้าเป็นตัวจริง ยาก คุณรู้ บางทีคุณเขามาบอกอะไรคุณก็ตาม คุณรู้สึกไม่ make sense เลย นั่นแหละค่ะ เชื่อในเซนส์ตัวเอง ว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คู่ที่แท้จริง มันไม่ชัดเจนขึ้นหรอกค่ะ มันไม่ชัดเจน โอเคไหม ยังไม่ถึงเวลาที่จะชัดเจน อ่ะ คนที่อยู่ในรักสามเศร้าค่ะ รักซ้อน รักสามเศร้า อ่า มันจะเป็นยังไงต่อไปคะ วนๆเวียนๆค่ะ วนๆเวียนๆเฝ้ารอ เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย อ่า เป็นความรู้สึกของบางคนก็อยู่เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร เคยเป็นเพื่อนเก่า เพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนร่วมเรียน เป็นคนเก่าๆ ถามว่ามันจะชัดเจนขึ้นไหม ชัดเจนไม่ได้หรอก ใครบางคนในที่นี้ไม่โสดอยู่แล้วนี่นา ถ้าอยู่ในสถานะของสามเศร้า มีใครในที่นี้ไม่โสด ตอนนี้เป็นได้แค่กัลยาณมิตร เป็นเพื่อน เป็นคอยสร้างแรงผลักดัน เป็นคนคอยให้กำลังใจ ให้กำลังใจหรือให้ความทุกข์ไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นก็คงยังเป็นความรู้สึกเหล่านี้ ความรู้สึกที่ดี เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็ทุกข์ เดี๋ยวก็สุข อารมณ์นี้นะจ๊ะ อืม หมดหรือยัง ความสัมพันธ์ คนไม่ชัดเจนไปแล้ว คนโสดไปแล้ว อ่ะ คนรักเก่า คนที่มีคนรักเก่า คนเลิกกันไป คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ กลับค่ะ คุณคือครอบครัว กลับสิ ทำไมจะไม่กลับ ใช่ คุณจะได้รับข่าวสารไม่ทางตรงก็ทางอ้อมจากเขา Queen of Wands เขายังรักคุณอยู่ค่ะ ใช่ แต่กลับมาแล้วคุณจะเอาไหมอ่ะ กลับมาแล้วอยู่ในอารมณ์ของคุณมีความเบื่อหน่ายกับใครบางคนที่ไม่รู้จักปรับตัว ถึงจะเลิกกันไปแล้วแต่ไม่รู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมพฤติการของเขาเลย ใช่ มันเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน หรือเราเห็นเขาเป็นครอบครัวก็ตาม แต่ถึงกลับมาเราก็ไม่ได้มีความสุขอยู่ดี แต่มีความรักอยู่ไหม ใช่ มันมีความรักอยู่ตรงนี้ เรายังรักเขา เขาก็ยังรักเรา แต่ใครบางคนในที่นี้หมางเมินต่อการกลับมาด้วยแหละ กลับมาเราก็ไม่ได้อยากได้นะ ไม่ได้อยากได้ใยดี กลับมาไม่ได้กลับมาเพื่อเปลี่ยนแปลง กลับมาเพื่อทำให้เราทุกข์กว่าเดิม อารมณ์นี้กลับค่ะ คุณกับเขาคงยังเป็นคู่กันนะ คนรักเก่าเนี่ย ถ้าเขาเคยเป็นครอบครัวของคุณ คุณก็ยังสามารถกลับมาสร้างครอบครัวใหม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็คิดดูดีๆว่าไอ้การเลิกลาหย่าร้างที่ผ่านไป ใครบางคนในที่นี้มันโอเคกับคุณหรือเปล่า เป็นครอบครัวแล้วสิ่งต่างๆนะองค์ประกอบของครอบครัวคืออะไร ความซื่อสัตย์ การช่วยกันทำมาหากิน การที่ต่างคนต่างเซฟ ความรู้สึกซึ่งกันและกันมันมีบ้างหรือเปล่า อันนั้นคุณต้องคิดเอาเอง ว่าจะให้โอกาสหรือจะตัดโอกาสนั้นทิ้งค่ะ ไพ่ระมัดระวังในเดือนนี้สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ไพ่เตือนอะไรกับคุณบ้าง เรื่องของความรู้สึก เรื่องของคนเจ้าชู้ค่ะ คนพูดจาดีๆ ความเหนื่อย คุณยังคงเหนื่อย แบกรับภาระเกี่ยวกับครอบครัว แบกรับภาระเกี่ยวกับครอบครัว แบกความรู้สึก จะรู้สึกเสียใจ ใครบางคนคุณจะรู้สึกเสียใจกับคนที่คุณรักเป็นอย่างมาก คนที่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ปรับปรุง คนเจ้าชู้ คนที่เขา เขาอยากได้โอกาส แต่เขาไม่เคยสร้างโอกาสดีๆสำหรับตัวเขาเลย ใครบางคนในที่นี้อาจจะเป็นคนเจ้าชู้จนเป็นนิสัยก็ได้นะ เหนื่อยค่ะ ไพ่ของความเหน็ดเหนื่อย อะไรปล่อยได้ปล่อย อะไรวางได้วางนะคะ เพราะว่าไพ่ของคุณอาจารย์เห็นของความ บางคนเรามีความ เขาเรียกว่าเรามีความหวังและความต้องการ คนเรามีความหวังและความต้องการทุกๆคนค่ะ แต่ถ้าเราหวังมากก็ผิดหวังมาก ถ้าเราอยากได้มากเราก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังอะไรมากๆ สิ่งที่คุณคาดหวังอาจจะไม่ได้เป็นอย่างหวังค่ะ นี่คือความรู้สึกที่คุณจะต้อง คุณจะต้องเซฟความรู้สึกของตัวเองนะคะ คือคนเราไม่มีอะไรที่เราอยากได้เราจะได้ มันต้องปล่อยวางให้เป็น โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แอท เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย